สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ เก้าอี้เริ่มร้อน สัญญาณอันตรายถึงสล็อตนะครับนี่คือจุดจบแบบเดียวกันกับ ห้าตำนานหงส์ จากจุดสูงสุดสู่ปากเหว อาร์เนอ สล็อตกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่นะครับหลังพาหงส์แดงแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุด ดิ่งเหวพ่ายแพ้ไปถึงห้าจากหกเกมหลังสุด แม้บอร์ดบริหารจะยังนิ่ง แต่บรรยากาศเหนือแอนฟิลด์เริ่มกดดันอย่างหนัก ชวนให้นึกถึงวาระสุดท้าย ของห้าอดีตกุนซือ ที่แต่ละคนนะครับมีบทสรุปที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความพ่ายแพ้สุดช็อกคาบ้านต่อคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ตอกย้ำหายนะของลิเวอร์พูลในเวลานี้ และนี่คือชะตากรรมของห้ากุนซือรุ่นพี่ที่สล็อตต้องเรียนรู้หรือกำลังเดินซ้ำรอย หนึ่ง เจเก้นคล็อป จากลาอย่างราชา บทสรุปที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเจเก้นคล็อปประกาศล่วงหน้าถึงการหมดไฟ สร้าง ทัวร์อำลาที่แฟนบอลได้ซึมซับทุกโมเมนต์แม้จะพลาดแชมป์ในช่วงท้ายแต่เกมสุดท้ายคือภาพจำประวัติศาสตร์ เกมสุดท้ายเปิดแอนฟิลด์ชนะวูฟแฮมตัน สองศูนย์ ปิดฉากยุคทองอย่างสมศักดิ์ศรีท่ามกลางเสียงเพลงและน้ำตาแห่งความผูกพัน สอง เบรนแดน โรเจอร์ปลดกลางอากาศหลังเกมเดือด ลมหายใจของโรเจอร์สิ้นสุดลงหลังเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์การที่ไม่สามารถพาทีมกลับสู่จุดเดิมได้หลังเสียซัวเรสและสเตอร์ลิง คือระเบิดเวลาที่นับถอยหลังมานานแล้ว เกมสุดท้ายบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง เสียงนกหวีดสุดท้ายที่กูดิสันพาร์คก็เปรียบเสมือนเสียงระฆังปิดฉากอาชีพของเขาทันที สาม เคนนี่เดลกริช เกียรติยศที่แลกมาด้วยความล้มเหลวในลีก การกลับมาของคิงเคนนี่คำรบสองแม้จะคว้าแชมป์ลีกคัพมาประดับบารมีได้แต่การจบแค่อันดับที่แปดในตารางคือผลงานที่แฟนบอลและบอร์ดบริหารยอมรับไม่ได้เกมสุดท้ายคุมทีมจนจบฤดูกาลก่อนบุกไปพ่ายสวอนซี หนึ่งศูนย์ และแยกทางกับสโมสรด้วยความเข้าใจหลังจบซีซั่น สี่ รอยฮอดสัน ยุคมืดที่ถูกลืม นี่คือฝันร้ายที่นะครับอยากจะลบออกจากความทรงจำฮอดสันล้มเหลวไม่เป็นท่า พาทีมหนึ่งเหวไปเกือบท้ายตารางและอยู่คุมทีมได้เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น เกมสุดท้าย ความพ่ายแพ้ต่อแบล็กเบิร์น หนึ่งสาม คือจุดแตกหักที่ทำให้สโมสรไม่อาจทนได้อีกต่อไป และสั่งปลดฟ้าผ่าในเดือน มกราคม ห้า ลาฟาเอล เบนิเตส จุดจบของยุคทองจากไปอย่างเงียบเหงา หลังผ่านแชมป์ลีกยังเจ็บปวดและเสียชาบีอลอนโซไป อาณาจักรของเอลราฟาก็เริ่มเสื่อมสลาย การหลุดจากท็อปโฟร์คือความล้มเหลวที่ไม่มีใครคาดคิด เกมสุดท้ายบทสรุปที่น่าใจหาย บุกไปเสมอทีมตกชั้นอย่างอาฮาวซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เป็นการปิดฉากยุคที่เคยยิ่งใหญ่อย่างเงียบเชียบ และไร้ซึ่งความทรงจำ และว่าอาร์เนอร์สล็อตล่ะครับ เขาจะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฮีโร่หรือจะกลายเป็นอีกชื่อในประวัติศาสตร์ ที่ต้องเดินออกจากแอนฟิลด์ด้วยความผิดหวัง เวลาเท่านั้นนะครับที่จะให้คำตอบ เลิกปั่นข่าว คนวงในอัลอาลีนะครับดับเทียน สยบดิวช็อกโลกซาร่าหนีตายจากแอนฟิลด์ ท่ามกลางมรสุมลูกใหญ่ที่โหมกระหน่ำใส่แอนฟิลด์จนแทบพังทลาย ล่าสุดข่าวลือสุดช็อกที่ว่าฟาโรห์โมเมดซาร่าอาจหนีวิกฤตไปซบอกอัลอาลีในบ้านเกิด ก็ถูกสยบลงอย่างสิ้นเชิง เมื่ออดีตผู้นำการสโมสรดังแห่งอียิปต์ออกโรงเบรกหัวทิ่ม ยืนยันเสียงแข็งว่าเป็นแค่เรื่องสื่อปั่นกระแส เมื่อเดอะคิงฟอร์มดับ ตามกลางซากปรักหักพังของหงแดง สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้เข้าขั้นวิกฤตอย่างแท้จริง ฟอร์มทีมดิ่งเหวแพ้ไปถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการ รวมถึงความอัปยศภายในลีกสี่นัดรวด และซาร่าเองก็ไม่ต่างจากเรือที่ไร้หางเสือ จากดาวยิงที่ระเบิดฟอร์มสะเทือนโลกเมื่อซีซั่นก่อน มาวันนี้เขากลับทำได้เพียงแค่ สี่ ลูกจาก สิบสาม เกม สวนทางกับค่าเหนื่อยมหาศาลที่ได้รับจากสัญญาฉบับใหม่ ความตกต่ำอย่างรุนแรงนี้เอง ที่กลายเป็นเชื้อไฟให้ข่าวลือโหมกระพือว่าอัลอาลีอาจฉวยโอกาสดึงซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวอียิปต์กลับมาบ้านเกิด แต่ไซเยส อับเดลฮาฟิส อดีตบิ๊กบริหารของสโมสร ได้ออกมาดับฝันลมๆแล้งๆนี้อย่างกระทันหัน เราพูดกันตามความเป็นจริงดีกว่า ฮาฟิสกล่าวอย่างชัดเจน การโยงซาลาห์กับอัลอาลีเป็นเพียงเรื่องที่สื่อสร้างกระแส ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนสโมสรพูดเรื่องนี้เลย ซาลาห์เพิ่งต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปไม่กี่เดือน เขาคือดาวดังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และกำลังมีสมาธิกับอาชีพของเขา รูนี่ผสมโรงซ้ำแผล ซาลาห์ฟันไดไร้หัวใจผู้นำ ไม่เพียงแต่ฟอร์มในสนามที่น่าผิดหวังนะครับ แต่ล่าสุดตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเวนรูนี่ ยังออกมาสาดน้ำมันเข้ากองไฟ ด้วยการวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนถึงภาวะผู้นำของสองแข้งซีเนียร์อย่างซาร่าและเวอร์จิล ฟานไดค์ ผมไม่คิดว่าพวกเขาได้แสดงความเป็นผู้นำให้กับทีมในฤดูกาลนี้เลยลูนี่กาพรพอสแคส ภาษากายมันบอกอะไรได้เยอะมาก แล้วเรากำลังเห็นภาษากายที่เปลี่ยนไปจากพวกเขาทั้งคู่ พวกเขาคือสองผู้เล่นที่เก่งที่สุด แต่ภาษากายของพวกเขาไม่ดี มันก็ส่งผลกระทบต่อถึงคนอื่นๆทั้งหมด คำวิจารณ์จากอดีตตลอดกาลยิ่งตอกย้ำภาพความระส่ำระสายภายในแคมป์หงส์แดง และทำให้ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของซาร่าแม้จะถูกปฏิเสธไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นคำถามที่น่าคิดว่า หากวิกฤตนี้ยังไม่คลี่คลาย อนาคตของเดอะคิงในถิ่นแอนฟิลด์จะจบลงอย่างไรนะฮะ เก้าอี้ร้อนระอุบอลช็อกโลกหันราคายกศัตรูผู้ฆ่าสล็อตขึ้นเป็นเต็งหนึ่งเสียบเก้าอี้หงแดง สถานการณ์ในแอนฟิลด์เข้าขั้นวิกฤตเต็มรูปแบบหลังอาร์เนอร์สล็อตพาลิเวอร์พูลดิ่งเหวพ่ายแพ้เป็นนัดที่หกจากเจ็ดเกมหลังสุด ล่าสุดบรรดาบริษัทรับพนันพร้อมใจกันปรับอัตราต่อรองชนิดสะเทือนวงการ โดยยกให้กุนซือคู่แข่งที่บุกมาขยี้พวกเขาคาบ้าน ขึ้นแท่นเป็นเต็งหนึ่งอันดับหนึ่ง ที่จะเข้ามารับเผือกร้อนต่อทันที ฝันร้ายซ้ำซากที่แอนฟิลด์ความอดทนของ The Kop กำลังจะขาดผึง ภาพที่คริสตัลพาเลซบุกมันถล่มยับถึง สามศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพคือฟางเส้นสุดท้ายที่ตอกย้ำความล้มเหลว มันไม่ใช่แค่การตกรอบ แต่คือสัญลักษณ์ของทีมที่กำลังพังทลาย แพ้ถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการ ซ้ำร้ายดาวรุ่งที่ส่งลงมายังโดนไล่ออกตอกย้ำความโกลาหล แม้สล็อตจะพยายามแก้ตัวด้วยการพักผู้เล่นตัวหลัก แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับยิ่งราดน้ำมันเข้ากองไฟ ทำให้เก้าอี้ของเขาครั้งหนึ่งที่เคยดูแข็งแกร่ง มั่นคงจากความการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อน แต่บัดนี้ร้อนเป็นไฟ ช็อกคนที่ฆ่าคุณคือเต็งหนึ่ง และแล้วนะครับเรื่องราวสุดช็อกก็บังเกิด ในขณะที่ชื่อของกุนซือระดับโลกถูกหยิบยกขึ้นมา บ่อนรับพนันกลับหันราคาโอลิเวอร์การ์เนอร์ ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซกลายเป็นเต็งหนึ่งชนิดหักปากกาเซียนทุกสำนักด้วยอัตรา สามต่อหนึ่ง นี่คือพล็อตเรื่องที่เหนือจินตนาการ เพราะการ์เนอร์คือสถาปนิกผู้อยู่เบื้องหลังความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูล ถึง สาม ครั้งในฤดูกาลนี้ คอมมูนิตี้ชิลด์พรีเมียร์ลีกและเกมล่าสุดคาราบาวคัพ แถมสัญญาของเขากับพาเลซกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้าย ยิ่งทำให้ข่าวลือนี้มีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก รายชื่อผู้ท้าชิงคนอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีชื่อของอันโนนีอิลาล่า ราคาอยู่ที่ สี่ต่อหนึ่ง ยอดกุนซือผู้พลิกโฉมบอร์นมัธจนกลายเป็นทีมรองจ่าฝูง ซาเนดินซิดาน เก้าต่อสอง ที่ยังคงมีปัญหาเรื่องกำแพงภาษา และการกลับมาที่ทุกคนโหยหาอย่างเจอร์เก้นคล็อปที่ราคา เก้าต่อหนึ่ง แต่ชั่วโมงนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์เพียงคนเดียว กำแพงกำลังบีบเข้ามาหาอาร์เนอร์สล็อตคำถามอาจไม่ใช่ว่าเขาจะโดนปลดหรือไม่แต่อาจเป็นเมื่อไหร่และผู้ที่จะเข้ามาแทนที่เขาจะใช่ศัตรูที่เพิ่งหยิบยื่นฝันร้ายให้เขาหรือไม่นะฮะ จบทุกดราม่าคลาเทนเบิร์กนะครับชี้ชัดกัปโปเจตนาพุ่งล้ม ยกคำตัดสินไม่ให้จุดโทษหงส์ดีที่สุดในซีซั่นนี้ เสียงเดียวสะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่อมาร์ค คลาเทนเบิร์กอดีตเป่าคงดังออกมาฟันธงดับฝัน The Kop ทั่วโลกประกาศกล้าว่าผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ คิดถูกทุกกระเบียบนิ้ว ที่ไม่ให้จุดโทษแก่ลิเวอร์พูลในเกมที่พ่ายเบรนท์ฟอร์ดพร้อมชี้เปรี้ยงไปที่โคดี้กัปโปว่า มีสัญญาณของการพุ่งล้มที่ชัดเจนสวนทางกับอาร์เนอร์สล็อตที่หัวเสียสุดขีด หลังจบเกมเขาไม่ได้ล้มเขามองหาฟาวล์ ท่ามกลางความเดือดดาลของอาร์เนอร์สล็อตที่ประชดว่าผู้ตัดสินทุกคนในโลกคงเป่าให้เป็นจุดโทษแต่คลาเทนเบิร์กกลับมองเห็นในสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเขาได้ออกมาวิเคราะห์จังหวะปัญหานี้อย่างละเอียดผ่านพอดแคสต์วิสวัฟดอนและยกย่องการตัดสินใจของฮูเปอร์ว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นในฤดูกาลนี้ นี่ไม่ใช่การวิจารณ์แต่เป็นการชื่นชมคลาเทนเบิร์กกล่าว ดูปฏิกิริยาของกัตโปดูสิแขนของเขากางขึ้นไปในอากาศนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าเขากำลังมองหาฟาวล์ เขาเห็นขาของกองหลังคอลลินและจงใจล้มไปก่อนที่จะมีการปะทะด้วยซ้ำ ตามสัญชาตญาณธรรมชาติถ้าคุณล้มลงคุณจะยื่นแขนออกมาเพื่อป้องกันตัวเองแต่นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนของการพุ่งล้ม การตัดใจได้เสี้ยววินาทีภายใต้ความกดดันมหาศาลแบบนี้ มันน่าทึ่งมาก ตลกหลายเมื่อ วี อาร์ ทำงานแต่ไม่ใช่เพื่อลิเวอร์พูล ราวกับโชคชะตาเล่นตลกหลังจากลิเวอร์พูลชวดจุดโทษที่ตัวเองต้องการ ในครึ่งหลังพวกเขากลับต้องมาเสียจุดโทษจากจังหวะที่เวอร์จิล ฟานไดค์ไปทำฟาวล์ดังโกอูตาโตรา ซึ่งในตอนแรกผู้ตัดสินให้เป็นเพียงแค่ฟรีคิก แต่ วี อาร์ ได้เข้ามาแทรกแซงและชี้ชัดเจนว่าการปะทะเกิดขึ้นบนเส้น ซึ่งถือเป็นกรอบเขตโทษก่อนที่อิกอร์ติอาโกจะสังหารประตูเข้าไปเป็นประตูตอกฝาโลง สามหนึ่ง ต่อย้ำความเจ็บปวดให้กับทัพหงส์แดงในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นใจ อย่างแท้จริง ปิดตำนานราชาอียิปต์นะครับลิเวอร์พูลทุบคลังหนึ่งร้อยล้านปอนด์ล่าตัวแทน ยืนยันจุดจบซาร่านี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด แอนฟิลด์กำลังสั่นสะเทือนด้วยแผนการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อมีรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูล เตรียมอนุมัติงบประมาณมหาศาลถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อกระชากตัว ยานคูบามินตาปีกฟอร์มระเบิดซึ่งถูกวางให้เป็นทายาทคนใหม่ ที่จะเข้ามาปิดฉากยุคสมัยอันยิ่งใหญ่ของโมซาลาห์ อย่างเป็นทางการ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายสู่การนำลา แม้แฟนบอลนะครับทั่วโลกจะยังคงขับขานชื่อของราชาอียิปต์แต่เบื้องหลังสโมสรกำลังเดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อสร้างทีมแห่งอนาคตและการเคลื่อนไหวล่าสุด คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่บ่งชี้ว่าเวลาของซาลาห์ในสีเสื้อหงส์แดงได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้ว รายงานจากแกมเบียระบุชัดว่าลิเวอร์พูลล็อกเป้ายานคูบามินแต่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ที่เข้ามาสืบทอดตำนานตำแหน่งปีกขวาโดยตรง และด้วยค่าตัวระดับร้อยล้านปอนด์มันคือการประกาศกร้าวว่านี่ไม่ใช่การซื้อมาเพื่อเป็นอะไร ตากะที่ปฏิเสธไม่ได้หนึ่งร้อยล้านปอนด์ไม่ได้มีที่สำหรับตัวสำรอง เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงที่สโมสรจะทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้เพื่อนักเตะมานั่งข้างสนามมินแต่จะถูกดึงเข้ามาเพื่อเป็นตัวจริงสถานเดียวและนั่นหมายความว่าพื้นที่ของซาร่ากำลังจะหายไป และด้วยศักดิ์ศรีของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกการยอมรับบทบาทตัวสำรองจึงไม่ใช่ทางเลือกของเขาอย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญข่าวซาอุโผล่รับลูกพอดี ทันทีที่ข่าวการล่าตัวมินแต่ปรากฏขึ้นก็มีรายงานอีกกระแสโผล่มาอย่างพอดิบพอดีว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียพร้อมกับมาล่าลายเซ็นของซาร่าอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์เมื่อนำจิ๊กซอว์สองชิ้นนี้มาต่อกันภาพทุกอย่างเกิดชัดเจนลิเวอร์พูลเตรียมขายซาร่าและนำเงินก้อนตัวนั้นมาสมทบทุนเพื่อปิดดีลมินแต่ แม้จะเป็นเรื่องที่น่าใจหายสำหรับแฟนบอลแต่ทุกตำนานย่อมมีวันสิ้นสุดและหนุนว่าบทสรุปของมหากาพย์โมฮาเหม็ดซาลาห์ที่แอนฟิลด์ได้ถูกกำหนดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้า ของวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ